ใช่ก็สิใช่
สบายด
แต่ก็ไม่ได้ใช่
ี
แต่ก็เฮ็ดมา
อีลาเห็นยังลูก เล่นยังอ่ะ
โอ้เราพอปีแล้วเฮ็ดแล้ว
เล่นเกมน้องบอสเด้ นอน โอ้ไผเอาให้เล่นนะ
แม่นบ่
ป้าป้า
แม่นบ่ เชื่อรักมาเล่นบ่จักเลย
จากไหนของป้าป้าเพเด้อเล่นน้อยหนึ่งเด้อลูกจะเล่นเฮิงเด้อ
อืม
เล่นเป็นเวลาแบ่งเวลา ใช้น้องเปิ้ลเด้สบายดีล่ะบ่ลูก เอาหน่อยแม่น้องเปิ้ล โอ๊ย ปากคือแดงแท้นะ
แดง
<laughs> น้องอันน่ะเด้ฟ้าใสเด้สบายดีเลยลูก
สบายดีบ่ดุง
โอ้ อ้าวนั่งบ่ฮุบเด้อบาดนี่ แม่จอยคือบ่ไปกินข้าวน้ำขาว
กินแล้วเหรอพี่น้องสวัสดีตำหุงแล้วเหรอ
ฮะ
ตำหุงแล้วเหรอ
ตำหุงอีกแล้ว
ตำหุงกับปลาทู
กินเบิดปลาแต่นี่กินบ่เอิ้นแต่นี่
อ้าวคือว่าบอกสักแพ้ให้โทรหา
ตายพากันลอยกิน
แม่บ่โทรบอก ตำกับปูนตำปลาทู
โอ้พ่อ มึงดูหลักฐานพี่น้องเห็นแต่ถุงยางแล้วก็เส้นข้าวปุ้นติด
มาแต่เฮ็ดตะดูกะมาพี่เลย
ยังด้วยจอย
บ่แล้ว
ปลาทูปิ้งปลาทูยังด้วยฮะ
นี่แตหมู่แล้วนี่
ห
เออมาหมูตัวข่อยอยาก
น้านางน่ะบ่มีครีมทา
สัตว์เอา
เบิดเงินเลยแม่
ไปนะไปนะ
เบิดเงินเลยแม่ดำแล้วนะหน้าก็เบิดครีมแล้ว
ถ้าไปแล้วเลย
สบายดีพี่น้องมาได้กินข้าวนำกัน
สองหนุ่มกินข้าวนำกันมันไผเป็นกุ๊ก
บ่าวกัปตัน
แกงวะ
แกงเห็ด แกงเห็ดพี่น้อง
บ่แพงเด้ นางทากิน
แม่นคิดอยากแกงเห็ด
มาโซ่ให้มันดู
เอาเฮ็ดมาแต่สาย
ไปเก็บเอาอยู่มื้อ
โอ้เฮ็ดแต่หมูว่านี่เฮ็ดแต่แซงครูว่าแต่มื้อหนัง
หึ
เก็บเอาอยู่
เอา
มาเฮ็ดคาวบ่
นานเฮาเว้าแล้วท้องผ้าน่ะเฮ็ดบดเฮ็ดขาวออก
แม่นเฮ็ดแห้ง
เอ๊ะเฮ็ดโอ้ยเอ๊ะเฮ็ดอยู่ในครูหาได้แซงหาได้
แห้งๆบ่
เฮ็ดอีหยังไม่เฮ็ดอีหยังจ้ะ
มีอยู่ได้ตัวซื้อไว้มื้อนั้นน่ะ
เฮ็ดบด
เอ้ยเอาหนอกไว้ให้เด้หนอกน้ำแข็งน่ะ
เฮ็ดบดหรือเฮ็ดขาว
ทักทายสบายดีเด้อ FC ทุกคน
มันหนาวมา
ข้าวกับแกงเห็ดบดพี่น้อง
พี่ปานาอา น้องยิงน้องชาย
แซ่บๆบ่าวกัปตันเป็นคนแกง
สู้เอาเสียลงหน่อยสู้เอาเสียลงหน่อย
คุณพ่อคุณแม่มากินข้าวน้ำนมๆสองหนุ่ม
เอาเสียลงหน่อยเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
สองหนุ่มกินข้าวกับสองหนุ่มเด้อ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
กิบออกน้ำหัวยังไงใส่ลาย
แกงเห็ดถือว่ายิงไข่
ไอ้กับกับใส่หัวใจไข่แบบเบื่อมันแซ่บได้แพง
แม่มันหอม
มันหอมแซ่บ
คล้ายๆขัว
ป้าเป็นตาเพชรแท้ครับ
บ่เผ็ด คล้ายๆขัวหนู
สู้เอาเสียลงหน่อยสู้
รสชาติแบบหนังควายอยู่นะ
เกือบ
ก็
โอ้คือดี
ขักไปแนวหนึ่งอีก
เก็บเอาอยู่ใส่เกาะ
ยำหยาบผู้
ออกไปยังจังเห็น
กลางภาษาป่ะ ยิ่งไก่ป่า
โอ้ย เศร้าเจ็บและขานะคะเลยนะ
ยังเจ็บอยู่
โอ้ย
หักไปได้ยางได้
ไปแล้ว
เครื่องอยู่
บ่หาแนวใบมะกุงเฮ็ดเทพมาห่ม
ที่เท่าแหละ
พิษหลอกนะพี่เนาะ
สาวแพงไปกับ ไปกับเบาดูบ่อยู่มื้อนี้
บ่าวดู
ซื้อกระเบื้องอยู่ปากช่องบ่
แบ่งไว้สูบน้ำได้เนี่ย
ไปสั่งกระเบื้องให้เบาดู
เย้
แบ่งไว้สูบน้ำ
ไปเลือกกระเบื้องนะ
คิดอยากสูบเฮ็ด
ไปกับน้าบ่าวเพิ่นไปเลือกกระเบื้อง
คิดอยากแกงน้ำแบ่งแกงน้ำแบ่งสูบน้ำ
ว่าจะเสียยันจะสิงาม
สุเพชรบดต้องยกให้ยายอ้วนมักแท้ๆอยู่ไสก็เก็บมา
เฮาก็มักได้ <laughs>
เพชรบดแห้งพี่น้องเลยกินสุกกิน
เพิ่นมักบ่
อันนี้สุเพชรลาบสิ้นมาต้องเอามาเนาะ
โอ้
ใส่งานมั่นเลยเนาะ
แม่นใส่งามันๆ ใส่งามันๆแซ่บๆพูดถามหลาน ถามน้องบูม
คือสิบ่มี ก็คือสิแส่ไว้เฮิงเนาะอยากนุ่ม
โอ้ย
แช่ไว้3 คืนล่ะ
ๆ3 คืนพี่น้อง
แช่นี่ได้ขมุกเข้าใจแท้
แช่3 คืน
แช่ตั้ง3 คืน
ต้มมื้อเช้าเนี่ยหม้อหนึ่ง ผ่านเต้าหนึ่ง
ปลา <laughs>
ลงทุนหลายเลยพี่น้อง
ปันมันสินุ่มน้ำต้ม
เคี่ยว
โพดโพ ไผพาเห็ดมาหาต้มเห็ดจนปาน เบิดหน้าทานนะ
อ้าวแต่ขนาดหนังเงินควายหยาบมันก็ยังนุ่มเลย
หนังกับเพชรนี่เนาะ
<laughs> มันคนละแนว
อันนี้ก็เปื่อยกันแล้วต้มไปต้มมา เบิ่งน้ำจนนั่นตุ้ยตุ้ย
น้ำจะเหนียวบ่
แม่จ้อยสิเฮ็ดหยัง
ส้มก่อน
อ้าวกินส้มอีกแล้วเรา กินตำหมักหุ่งก็บ่เอิ้นโว้ย
ตื่นนอนมาใส่แล้วก็อีลอย
สมนะ
มะขามนะ
อ่านเก็บกับเบิร์ดว่ะ
ตื่นนอนมาเลยยองโลด
โตคือบ่มากินข้าวนำเขาเอ้ย
บ่ได้กินอยู่แล้ว
อิ่มแหละ คุ้มเฮาน่ะก็คันเด็กน้อยบ่ไปเล่นแล้วก็เงียบคันมื้อได้เล่นน่ะก็เต็มที่คันมื้อได้บ่เล่นแล้วก็เงียบกิ๊บแด
อืม อยู่ได้ไปครับสนาม
มื้อนี้อากาศครึมๆเนาะ อากาศครึมๆเมฆก็หลายหลายจะคือฝนสิตกนี่ล่ะ ท้องฟ้าบ่ใสมื้อนี้ท้องฟ้า มัวๆเนาะมัวเมฆ แนมไปทางทุ่งนาโอ้เห็นแต่งัวแต่ ส่วนหลายก็เป็นงัวพี่น้องควายบ่ค่อยมีแล้ว ขั้นตอน10 ปี10 20 ปี20 ปีคือหลังหวัง20 ปีเนาะ ป้าเมาได้43 ปีแล้วตอน20 ปี คือหลังน่ะควายหลายเพราะว่าใส่ควายไถนา แนมไปทางทุ่งไร่ทุ่งนานะเย็นหูเย็นตาดี ป้าเมาจะซูมกล้องให้เบิ่งเนาะ แนมไปทางทุ่งนาทาง เรือนปลี มื้อนี้เงียบกิ๊บ โอ้เคยเฒ่าปลูกหยังเนาะในสวน ปลูกหยังเนาะเคยเฒ่า นานพักเพิ่นหั้นนะ อันนี้ต้นชมพู่ มีต้นชมพู่แล้วก็มีต้นมะนาว หัวกันยังกองเต็มอยู่ เสียงใบไม้ผัดกัน เงียบสงบดี ทองอุไรสวยนะเนี่ย งามเนาะสีเหลืองเหลือง อยู่ฝั่งไทยหลายหลาย เขาเจ้าปลูกเป็นสาย ผักเพิ่นนานขึ้นนานขึ้น ส่วนของปาลีแนมไปก็เขียว จักมื้อสิพาไปเบิ่งอีกเนาะ ทางสวนปาลี โอ้เพิ่นปลูกเป็นแถวแบบนี้ ผักเสาแพง มื้อนี้รู้สึกเงียบๆอยู่คุมป้าเมาก็ อึกกระทึกข้าวหนึ่งแล้วก็เงียบเนาะเด็กน้อยไปเล่นก็อึกกระทึก พอเข้าไปทางใหม่แล้วก็เงียบ คลิปนี้ป้าเมาจะพาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อ ท้ายคลิปก็อวยชัยให้พร FC ทุกท่านทุกคน จงมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้มั่งมีสีสุข ประกอบการงานสิ่งใดขอให้มีแต่ความราบรื่น กิจการงานรื่นไหล เจริญรุ่งเรือง รวยๆ รวยๆ เบิดสุผู้สุคน สบายดี สบายดี